สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงอเมริกาโน่แดงโซดาค่ะ มีสูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีผงเนสกาแฟ น้ำแดง โซดา และน้ำร้อนค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เราจะทำกาแฟสำหรับ top ด้านบนก่อนนะคะ วันนี้เราใช้เนสกาแฟแทนกาแฟสดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ผงเนสกาแฟ 1 ช้อนชาค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ใช้ผงเนสกาแฟ 2 ช้อนชาค่ะ ต่อไปเติมน้ำร้อนค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml ค่ะ ต่อไปเรามาทำในส่วนที่เป็นน้ำแดงโซดานะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้น้ำแดง 40 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 50 ml ค่ะ ต่อไปเติมโซดานะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 150 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 180 ml ค่ะ ต่อไปก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ